ฮะ ไผแชทมา อีน้อย แสง อู้ย มันพิมพ์มาคำเดียว กูฮู้เลย มุกนี้มุกเก่าๆ มึงอย่าคิดสิได้กินกูอีน้อย กูบล็อกเลย มึงอย่าคิดสิได้กินหัวกู อีน้อย สมน้ำหน้ามึงแดง ส่งหากูบ่ได้แล้ว นอนต่อดีกว่า
เอ้า อีแสง มึงคือบล็อกกู บาด สังบังอาจอีห่านี่ บ่ได้ บ่ได้ ต้องจัดการ อีแสง อีแสง
เออ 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 อีหยัง
มึงบล็อกกูเฮ็ดหยัง
กูฮู้ กูจึงบล็อกมึง
ฮู้หยังกะอย่า มึงบล็อกกูเฮ็ดหยังตอนนี้น่ะ
มึงสิมายืมเงินกู กูบ่มีให้ยืมดอก กูบ่มีจักกีบ
100 เดียวก็บ่มีหวา
บ่มี บัญชีก็บ่มี เงินสดก็บ่มี บ่มีจักอย่าง
100 เดียวหนึ่งนะ
มันบ่มี กูตัดไฟตั้งแต่ต้นลมแล้ว
โอ้ มันก็ตั้งขี้ถี่ขี้เหนียวขี้เหม็น
มันบ่มี กูจึงเลยบล็อก ขนาดคันกูมีกูก็บ่บล็อกดอก
100 เดียวนะ
บ่มี 100 เดียว มึงจะมาถามกูหยัง มึงก็ยังบ่มีเด้ซั่น
กูจะไปยืมไผวะ
โอ้ อ้ายมึงพุ้น
เออ เอ้ย นี่ฉลาดจังนี่เนาะ
ไป
กูไปก่อนเด้อ
เออ เดี๋ยวกูสิปลดบล็อกดอก
เออ เออ
เออ โอ้ กวนกูนอน ยามใดก็ยืมมี กูก็บ่ให้ดอก
พี่ชายสุดที่รัก
อีนี่มาแปลกๆ อีหยัง
ขอยืมเงินนี่ดู 100 จะไปใช้หนี้เขา กดเงินบ่ได้นะ
ยืม 100
เออ
บ่มีแล้ว มีแต่ 500
500 ก็เอา
เอา 500
เออ
มึงสิกดเงินตอนใด
มื้ออื่น มื้ออื่น
เอ้า มาคืนกูเด้อ
เออ แต่บ่ฮู้ว่ามื้ออื่นสิกดได้บ่บุล่ะ
มีเท่าใดล่ะเงินในบัญชีมึง
บ่มีจักกีบ
ฮะ เอาคืนมา
บ่แล้ว
บ่มีจักกีบ มึงสิมายืมจังได๋ซั่นน่ะ
เอา ก็ยืมก่อน ถ้ามีเฮาก็กดได้แล้ว อันนี้เฮากดบ่ได้ก็แสดงเฮาบ่มี
โอ้ย ห่ามึงคือว่าที่สิกดมาให้ที่แรกซั่นน่ะ
ก็ยังมันบ่มีเนาะ มันกดบ่ได้
โอ้ย กูว่ามึงอยู่อีนี่ มึงสิคืนมื้อใดนี่
ปีหน้า
ปีหน้า เสื้อเอาสองเทื่อแล้วมึงหั่นน่ะ บ่คืนกูจักเทื่อ
เออ ก็อ้ายน้องกัน ฮักกันแพงกันตั๊ว
หัดเติมใส่ในแม่บัญชีน่ะ เติมไว้ได้ไหม
เจ้าจะใส่มาเติม
กูก็ให้เทื่อละ 20 บาทอยู่
นี่ กินก๋วยเตี๋ยวก็ยังบ่พอละ
มึงสิคืนกูมื้อใด มึงสิเอาหยังมาคืนกู เอา กูถามมึงดูบัดนี้ ฮะ
เอาบักพริกได้บ่
อันใด
บักพริก บักเผ็ด
บักเผ็ด
เออ เดี๋ยวเราไปเก็บมา
บ้านมึงติพาเอาพริกมาแทนเงินน่ะ กูคือเห็นมึงกดเงินในอากาศ อากาศอยู่ มึงเอาไว้ใช้ในอากาศ
กะงวดหน้าซั่น
งวดหน้า
เออ
บ่
เอาไว้ต่อทุนก่อน
อีหลีเด้อ แต่ว่ามึงแต่เกิดมามึงถืกจักเทื่อบ่ โอ้
ตั้งแต่ซื้อมาบ่ถืกจักเทื่อ
โอ้ย เอาขึ้นมา
บ่แล้ว
มึงบ่ต้องขี้คุย มึงหามาใส่กูก่อนมื้ออื่นน่ะนะ
บ่
ไปหามึง ไล่มือคือเนาะ คือจังถืกหลายงวด หามึงเกิดบ่ถืกจักงวด